สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินมาติดตามนะครับมาอัปเดตแบบกระชั้นชิดเลยนะครับแบบ แบบต้องต้องติดตามในประเด็นนี้นั่นก็คือประเด็นการประกาศลงนะครับประกาศลาออกของพิธีกรพงษ์ลำเพลินและนางเอกต่ายสุวนันท์ของหมอลำใจเกินร้อย และล่าสุดในช่วงเช้าที่ผ่านมา พงษ์ลำเพลินนางเอกต่ายสุวนันท์ก็ออกมาไลฟ์นะครับพูดถึงเหตุผลที่ต้องอำลาหมอลำใจเกินร้อยหลังจากที่ เมื่อคืนนะครับมีการไลฟ์พูดถึงประเด็นนี้จากบอสบอยแล้วก็ซอแอนนะครับใน ถือว่าในระดับหนึ่งนะครับในระดับหนึ่งแล้วก็แอดมินก็ได้ทำคลิปให้ฟังแล้วนะครับไปฟังกันได้สำหรับคลิปก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาฟังในมุมมองของพงษ์ลำเพลินแล้วก็นางเอกต่ายสุวนันท์กับเหตุผลที่โบกมืออำลา ถือว่ายังไม่ได้จบฤดูกาลนะครับไปปลายฤดูกาลก็ว่าได้สำหรับพงษ์ลำเพลินแล้วก็น้องต่ายนะครับถือว่าเปิดตัวเป็นคู่รักแล้วก็กระแสกำลังมาดีนะครับแต่สุดท้ายก็อำลาใจเกินร้อย
ประกาศตรงนี้เลยนะครับ ผมกับน้องต่ายนะครับได้ ได้ลงแล้วเด้อพี่น้องครับ สิ้นสุดการเป็นศิลปินหมอลำใจเกินร้อยแล้วนะครับ บ่ได้ไปต่อกับหัวหน้าแล้วนะครับ เลิกติดตามผู้ใดสิเลิกติดตามผมกับบ่ได้ว่าเด้พี่น้องครับ เลิกติดตามได้เลย เพราะว่าผมตอนนี้ไม่ได้อยู่ใจเกินร้อยแล้วนะครับ พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงที่เพิ่นบ่เห็นด้วยที่เฮาลงแบบนี้นะครับ ผมก็ต้องขอโทษพี่น้องหลายๆนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าหมอลำใจเกินร้อยก็ยังเป็นบ้านที่ผมรักเหมือนเดิมนะครับ หัวหน้าก็ยังเป็นพอผมคือเก่าเป็นไอผมคือเก่าที่ผมให้ความเคารพนับถือคือเก่าเพราะว่าเพราะว่าหมอลำใจเกินร้อยเป็นเป็นบ้านผมที่ผมอยู่มานานนะครับ อยู่มานานแล้วห้าปีแล้วเด้ห้าปีที่อยู่หมอลำใจเกินร้อยก็ไม่เคยคิดว่าจะจะจะเป็นแบบนี้นะครับบ่มีผู้ใดคิดดอกว่า สิลงแบบนี้นะครับ ไม่มีนะครับ แล้วก็ผมก็หูจักว่ามันมันบ่ถือนั่นแหละมันบ่ถือแต่ว่าด้วยความมันมันจำเป็นนะครับก็มันก็เป็นเหตุผลส่วนตัวพี่น้องครับ มันเป็นเหตุผลส่วนตัวที่ไม่สามารถที่จะบอกใครได้ แล้วก็ที่เว้าเฮ็ดหยังเขาเว้าออกไปแล้ว มันบ่ได้เป็นผลดีกับผมแล้วก็มันก็บ่ได้เป็นผลดีกับผู้ใดนะครับ แต่ว่าในเมื่อมันหมดวาระแล้วนะครับ เบิด วาสนาต่อกันมันก็จำเป็นต้องออกนะครับ มันจำเป็นต้องพัก มันจำเป็นต้องเศร้าเนาะพี่น้องครับ มันเป็นอย่างเหตุผลที่ออกมาที คือเราบกพร่องในหน้าที่จริงๆนะครับถามว่าบกพร่องบ่น้องเป็นนางเอกเป็นเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็บกพร่องในหน้าที่อีหลีนั่นแหละนะครับก็ยอมรับว่าเราผิดจริงนะครับบกพร่องในหน้าที่แล้วเราก็มีความคิดว่าเครียดให้เจ้าของสร้างเจ้าของว่าเป็นอย่าง การที่หัวหน้าเพิ่นให้ความเมตตาเพิ่นให้โอกาสเราเป็นหยังคือเฮาคือเฮ็ดบ่ได้เต็มที่คือจังเพิ่นให้เฮาเฮ็ดนะครับแต่ว่าบัดนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เราทำให้องค์กรหัวหน้าเฮ็ดให้วงเพิ่น เฮ็ดให้วงเพิ่นเฮ็ดให้หมู่ที่เฮ็ดงานนำกันนี่เฮ็ดงานยากนะครับก็คือน้องตกฉากเอาง่ายๆเลยบอกพี่น้องฟังนะครับว่าน้องตกฉากแล้วที่นี่พอตอนตกฉากแล้วร่างกาย คือช่วงนี้มันเป็นช่วงอากาศร้อนเนาะพี่น้องหน้าร้อนแล้ววันนี้น้องพักผ่อนบ่เพียงพอน้องจะเป็นโรคเขาเอิ้นว่าโรคอีหยังผมบ่รู้จักดอกโรคแพนิคโรคเครียดนี่แหละเฮ็ดให้นอนบ่หลับพอตอนนอนบ่หลับแล้วมันจะเฮ็ดให้ให้ให้เราวิน อันนี้บ่แม่นการแก้โตแล้วคือสิมองว่ามันคือสิเว้าว่าป่วยอีกคือเก่าหั่นล่ะการเป็นดาราติมันคือเว้าคือดาราติบ่สิเว้าอีกจังซี่อีกคือมันไม่ใช่นะครับถ้าผู้ใดฮู้จักติดตามไลฟ์สดผมก็เว้าตลอดได้ว่าอ่า น้อง มี โรคประจำตัวไม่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 แข็งแรงนะครับไม่แข็งแรงข้อตั้งแต่ช่วงนี้บัดนี้ก็เลย เกินว่าเราบกพร่องในหน้าที่ก็คือการนอนหลับนอนหลับตกฉากเอาง่ายๆโลดนอนหลับตกฉากแล้ววันนี้ขึ้นฉากว่าได้แล้ววันนี้ก็เลยมี เอาง่ายๆก็คือ เราถูกหัวหน้าต่อว่าว่าเออเป็นหยังคือความมาตรฐานเป็นหยังคือลดลงแท้ บัดนี้เขาก็เลยเครียดเครียดให้เจ้าของนี่แหละว่าเป็นหยังเขาคือขี้ร้ายแท้ คือบ่สมกับอายเพิ่นให้โอกาสแท้ นะครับคันเฮาอยู่ต่อไปมันก็สิเป็นแบบนี้ต่อไป ก็คือ ก็เลยตัดสินใจพากันเว้ากันว่าเป็นจังไดสิไหวบ่คันหนูไหวบ่คือผมนี่บ่มีปัญหาเด้ผมไม่มีปัญหานะครับสู่ผมก็สู่มาแต่ใดเท่าใดผมอยู่มาห้าปีแล้วจ้ะ ผมอยู่มาก่อน เอฟ ซี บางคนที่เพิ่นด่าผมเลยซ้ำเด้ รู้สึกว่าร่างกายมัน อ่อนแอนั่นแหละพี่น้องครับอ่อนแอมันร่างกายมันอ่อนแอแล้วก็น้องก็อ่อนแอบัดที่นี่ ก็เลยปรึกษากันนะครับปรึกษากันว่าเอาเจ้าจังไดกันหนูสิเอาจังไดหนูสิไหวบ่หนูว่าหนูหนูก็ไม่ไหวหนูบ่ไหวเพราะว่าร่างกายตอนนี้หนูบ่ไหวอีหลีนะครับแล้ววันนี้เพิ่นก็ตกฉากตกพอตตกฉากแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเจ้าของขี้ร้ายนั่นแหละเจ้าของขี้ร้ายก็เลยเครียดให้เจ้าของก็เลยตกลงกันเออไปกัน ลงก็ลงก็กันก็ไปบอกหัวหน้าซะขอหัวหน้าซะคันว่าลงก็ลงก็เลยเว้ากับหัวหน้าว่าขอลงซะเด้อนะครับคือการบ่ทันได้กลับไปเว้ากับกับเพิ่นต่อหน้าเด้พี่น้องครับแต่ว่าสิไปหาเพิ่นอยู่นะครับสิไปหาเพิ่นอยู่ก็รู้สึกว่าเจ้าของทำผิดไหมผิดนะครับผมเฮ็ดบ่ถูกเฮ็ดบ่ถูกอีหลีนี่แหละนะครับ เฮ็ดบ่ถูกอีหลีแต่ว่า นะครับมันมีอย่างลึกๆก็นั่นวะมีแต่เราไม่ขอพูดมันไม่เป็นผลดีอยู่แล้ว บ่บ่เป็นผลดีต่อผมแล้วก็บ่เป็นผลดีต่อน้องบ่เป็นผลดีต่อผู้ใดทั้งสิ้นแต่ว่าปีหน้าฤดูกาลหน้าผมบ่หยุดแค่นี้นะครับไม่หยุดแค่นี้แน่นอนนะครับบ่แม่นว่าเศร้าจากหมอลำแล้วสิเศร้าสิไปเฮ็ดแนวอื่นบ่แม่นนะครับไม่หยุดแค่นี้แน่นอนเพราะว่าผมเสียดายโอกาสที่ เสียดายน้องไหมเสียงน้องแล้วก็ ผมคิดว่าเอายังสิสามารถไปต่อได้นะครับแต่ว่าสิไปใส่หรือว่าสิกลับขึ้นไปหม่องเก่าผมยังบ่ทันได้บ่ทันได้รับปาก
อยากให้ทุกคนหูตรงกันค่ะ
ครับ
ว่าคือตอนเนี้ยน้องต่ายกับไอ้พงก็คือลงแล้ว
อืม
ลงก็คือบอกอายแล้วนะคะ พี่น้องกับ เป็นห่วงก็มี
อืม
เนาะ
อืม
เข้าใจก็มีไม่เข้าใจก็มีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มีโทรมาทุกมือหรือว่า ทักมาจังเสียค่ะหนูก็เลยอยากอยากไล่ชี้แจงให้พี่น้องรู้เห็นตรงกันว่าตอนนี้คือไม่ได้ใช้นามสกุลใจเกินร้อยแล้วนะคะแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คือลงก็คือบอกอายแล้ว
ครับ ครับ
นะคะ แต่ว่า ถามว่าเสียใจบอเสียดายโอกาสนั้นบอก็คือเสียดาย ค่ะ
เจ้าอย่าเดินวันนี้พวกเราคนว่าเจ้าบ่ได้ เจ้าบ่ได้เครียดให้เจ้าของดอกเจ้าเครียดให้ว่าหน้าเครียดให้ผู้ใดก็เลี้ยงของข่อย เครียดให้ผู้ใดก็สิเป็นหยังของข่อยล่ะข่อย
มัน
อีหลี จักสิบอกว่าจังใดมันก็เสียดายเสียดายผมอยู่นี่ห้าปีแล้วแม่พี่น้องบ่ต้องมาคิดแทนกันนะครับแต่ว่าหูจักแต่ว่ามื้อนี้มันได้ลงแล้วมันได้เป็นไปแล้วนะครับมันได้เป็นไปแล้วผมก็ขอโทษแล้วนะครับขอโทษหลายๆที่มันเหตุให้เป็นแบบนี้ไม่เคยคิดจะทำแบบนี้นะครับไม่เคยคิดจะทำแบบนี้ในเมื่อมันเป็นไปแล้วนะครับต้องขอโทษพี่น้องเด้อนะครับขอโทษที่พี่น้องที่เข้าใจแล้วก็บ่เข้าใจนะครับแต่ว่า
ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร
ชีวิตเฮาก็ต้องเดินหน้าต่อไปถ้าบ่ฮักคือเก่าบ่ฮักคือเก่าครับฮักหัวหน้าคือเก่าฮักวงคือเก่า
ค่ะ
นะครับพอผมอยู่นี่ผมกินอยู่นี่มาห้าปีแล้วผมอยู่ก่อนที่มู่เจ้า
แมน
เจ้ามาติดตามกบางสี่กบาใดนะครับผมอยู่ตั้งแต่ปีที่สามพี่น้องครับผมก็ฮักเพิ่นก็ซ้ำพอเพิ่นผมก็ซ้ำพอผู้นึงอ่ะมันเพิ่นว่าจังไดผมก็บ่เคยว่าเด้เพิ่นให้ผมผมก็ยิ้มคือเก่าเด้ผมก็บ่เคยหน้าบูดแต่เพิ่นจักเที่ย เพิ่นให้ผมก็ยิ้มบ่ยิ้มจังไดกับเพิ่นเป็นผู้ให้โอกาสแหม นะครับเพิ่นเป็นผู้ให้โอกาสแต่ว่าไม่มีอยากให้ไม่มีใครอยากให้เป็นเป็นแบบนี้นะครับขอบคุณพี่น้องที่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 เข้าใจแล้วก็บ่เข้าใจนำนะพี่น้องอันนี้คือออกมาสารภาพออกมาสารภาพออกมายอมรับยอมรับสิ่งที่มันเป็นไป นะครับถามว่าถ้ามันมีอะไรไหม บ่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 จำเป็นต้องออกมาบอกบ่จำเป็นต้องอธิบายนะครับแต่ว่าก็ให้ให้ฮู้จักก็ก็คือเขาขอพักนั่นน่ะพี่น้องครับขอลงนะครับแต่ว่าลงกลางฤดูกาลมันเป็นการถูกไหมไม่ถูกยอมรับเลยว่าไม่ถูกครับบ่ถือดอกแต่ว่าการถิ่มมากสี่ผมก็คิดน้ำคือเก่าคิดน้ำคือเก่านะครับยังหักและเคารพคือเก่าเด้อพี่น้องครับ
ไม่ถูก
และนี่คือการออกมาพูดนะครับครั้งแรกของ พงษ์นะครับพิธีกรพงษ์ลำเพลินแล้วก็น้องต่ายออกมาเปิดใจถึงประเด็นที่สาเหตุทำไมถึงต้องลงกลางคัน ก่อนจบฤดูกาลในอีกไม่กี่เดือนนะครับก็เหตุผลแฟนคลับก็คงได้ยินได้ฟังกันแล้วนะครับหลักๆนั้นก็คือในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับแล้วช่วงพักหลังก็ถือว่า มีความผิดพลาดในการทำงาน นะครับเมื่อมาทบทวนแล้วก็มองถึงว่าความผิดพลาดตรงจุดนี้นะครับมันก็ มันไม่ดีต่อองค์กรไม่ดีต่อวง นะครับ ก็เลยจะขอหยุดพักว่าอย่างนั้นนะครับในในช่วงพักหลังที่มองว่าร่างกายเนี่ยมันสู้ไม่ไหวจริงๆนะครับมันมีความผิดพลาดหลายๆอย่างแล้วก็บ่อยดังนั้นก็ตัดสินใจที่จะ ลงกลางคันดีกว่า นะครับแต่ก็ยอมรับนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอันนี้แอดมินก็ ขออนุญาตแล้วกันก็ว่ามันไม่ถูกต้องนะครับจริงๆถ้าน้องทั้งสองคนเนี่ยดันสู้ไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับดันสู้ไปอีกสักหน่อยนะครับพยายามที่จะปรับปรุงหรือว่าลานะครับมากกว่าที่จะลงนะครับพูดง่ายเป็นการลาบางช่วงบางวันหรือว่าบางจุดเพราะว่าถ้าลาจริงๆมันก็จะได้มีการเตรียมความพร้อมนะครับที่จะให้ผู้นะคนนั้นคนนี้ขึ้นนะครับแต่การกระทันหันแบบนี้โดยที่ไม่ได้ตั้งหลักตั้งตัวมันก็ทำให้แฟนคลับแล้วก็ทำให้ทุกคนช็อกไปเหมือนกันแต่สุดท้ายนั้นนะครับ พงษ์แล้วก็น้องต่ายก็บอกว่าบนเส้นทางนี้ก็ยังคงที่จะ ยืนอยู่บนเส้นทางหมอลำนะครับแต่ฤดูกาลหน้าจะไปอยู่กับวงไหนอย่างไร อันนี้เราก็ค่อยติดตามว่ากันอีกนะครับก็นี่คือข่าวสารที่นำมาอัปเดตแฟนคลับก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับแต่บอสบอยก็มีคอมเมนต์ของบอสบอยเหมือนกันนะครับ คอมเมนต์นะครับของบอสบอยก็บอกว่าอยู่ด้วยกันมาหลายปีก็ไม่เคยบกพร่องในหน้าที่การทำงานครั้งสองครั้งพี่ก็มองว่าผ่านมาตลอดพี่ก็เตือนคุยส่วนตัวทั้งสองคนแล้วเรื่องการทำงานเพราะถ้าเราบกพร่องบ่อยๆเพื่อนร่วมงานก็จะมอง คนอื่นอื่นในวงก็จะมองว่าเราเองขาดความรับผิดชอบโดยเฉพาะเราเป็นผู้ใหญ่เป็นตัวหลักตัวสำคัญและได้รับโอกาสเพลงก็เพิ่งปล่อยรายการก็ได้ไปเราก็ต้องปรับตัวแก้ไขให้มันดีเหมือนที่เคยทำมาและพอถึงเวลาปิดฤดูกาลแล้วก็ค่อยลงพี่สนับสนุนทุกเรื่องที่สร้างสรรค์พี่เข้าใจพวกโตมาตลอดสนับสนุนพวกโตมาตลอด สิลงกับบอ สิลงกับบืน ไปจนถึงปิดวงนะครับก็ความหมายว่าถ้าจะลงเนี่ยน่าจะอยู่ให้ถึงปิดวง ถึงแม้จะเครียด จะขม นะครับหรือว่าต้องฝืนอะไรอ่ะ ก็ต้องฝืนนะครับ ไปให้ถึงจบฤดูกาลแล้วสุดท้ายก็บอกว่าพวกโตเนี่ย เฮ็ดได้อยู่แต่บ่เฮ็ดนะครับก็คือทำได้ถ้าจะฝืนไปเนี่ยแต่ไม่ทำ อันนี้คือข้อความจากบอสบอยนะครับแฟนคลับก็ไปตีความหมายเอาแล้วกันนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินและนี่คือข่าวสารที่มาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ